หลายท่านบอกมาม่าขาดตลาดจริงหรือเปล่า บอกเข้ามาหน่อยสิ
อืม ค่ะ
จะเป็นมาม่าไวๆยำๆหรือจะเป็นกรณีซื่อสัตย์ก็ตามทีนิชชินก็ด้วย ทางผู้บริหารของมาม่าคุณพันธ์ พะเนียงเวทยืนยันนะ
บอกว่ายังเปิดไลน์การผลิตเท่าเดิมนะคะ6ล้านชิ้นต่อวันไม่ได้เก็บสต็อกเอาไว้ค่ะที่ร้านค้าบอกมาม่าเริ่มขาดตลาดน่าจะเป็นเพราะว่าคนซื้อในจำนวนที่มากขึ้นกว่าปกติ
นี่ท่านผู้ชม มันมีอายุนะ เดี๋ยวมันหืนนะ
<laughs>
ซื้อไปเก็บไว้นานเกินไปเนี่ย
ค่ะ
หรือยังไงหรือบรรดาร้านค้าส่งต่างๆที่ท่านไม่ยอมขายเนี่ย
ซื้อไปเก็บไว้หรือเปล่า
คือร้านค้าส่งมติชนเขาไปสำรวจมาเขาบอกเลยตอนนี้
คือเขาบอกว่าเดิมเนี่ย
คุณจะสั่งซื้อนี่ไม่ได้เยอะแยะเหมือนเดิมนะ
ใช่เมื่อก่อนเคยสั่งซื้อได้100 ลังอะค่ะตอนนี้สั่งซื้อ100 ลังแต่ได้กลับมาแค่5 ลัง เขาบอกอย่างนั้นนะเมื่อก่อนสั่ง 100ได้ 100
ฮะ แล้วไหนมาม่าบอกเท่าเดิม
เนี่ยค่ะก็คุณพันธ์ก็เลยบอกว่าคือไม่ได้เป็นสต็อกของมาม่าที่เก็บไว้นะแต่น่าจะเป็นเพราะว่ามีการซื้อกันในจำนวนมากๆ
เอาแต่พ่อค้าส่งเขาบอกว่าสั่ง100 ลังได้5 ลังนะ
ใช่ เลยไม่รู้ว่ายังไงนะคะ
ขณะเดียวกันท่านผู้ชมฮะ ประเด็นผมยกตัวอย่าง อ่ะ ทางบะหมี่ซื่อสัตย์ คุณปริญญาสิทธิดำรงเมื่อวานนี้บอกว่ารอหวังว่ารัฐจะปรับราคาให้
ไม่อยากจะไปเร่งรัดแต่อยากให้พิจารณาเร็วที่สุดก็จะดี
ส่วนข่าวที่ว่าจะให้ขึ้นราคาไม่เท่ากันเพราะกรมการค้าภายในบอกต้องไปดูแต่ละเจ้ามันไม่เท่ากันหรอก
อันนี้ทางซื่อสัตย์เขาบอกไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะผู้บริโภคจะสับสน
ท่านผู้ชม ยำยำนี่เขาบอกเลยเนี่ยน้องไบรท์
ยำ
ยำยำ
อ่ะเขาบอกเขาจะได้รับผลกระทบมากกว่ายี่ห้ออื่นนะคะ
เพราะ
ปริมาณต่อซองของเขาเขาอ้างอิงว่าของเขามากกว่ายี่ห้ออื่นค่ะ
เอ็นี่จริง น้องไบรท์อันนี้จริง
เขาบอกดังนั้นถ้าขึ้นให้ขึ้นบาทนึงเนี่ยต้นทุนมันไปไกลกว่านั้นแล้วแต่ก็ยังดีกว่าจะไม่ได้อะไรเลย
ขณะที่ไวๆพูดตรงไปตรงมารอการอนุมัติขอให้เร็วเพราะขณะนี้ ผลประกอบการขาดทุนและได้ลดการทำโอทีการผลิตสินค้าบางรายการที่ขาดทุนแล้ว
เพราะยิ่งขายมากยิ่งขาดทุนมาก
อ่ะนี่เป็นภาพรวมเศรษฐกิจ หลายท่านที่แจ้งเข้ามาบริษัทของท่านใจดี มอบเงินช่วยเหลือพนักงาน
ค่ะ
ผมอยากจะยังไม่อ่านนะ เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะเดี๋ยวเกิดไม่จริง ใช่ไหมน้องไบรท์
<laughs> ค่ะ
นี่บางเจ้าบอกให้10,000เลยนะ บางที่บอกให้ 3,000 3 เดือน
ใช่
โอ้โห
ไม่ได้ได้เดือนเดียวนะจ๊ะค่ะ
เราต้องพยายามจะสร้างกระแส ผู้บริษัทใจดี มอบ เพราะเราจะไปหวังไอ้800คงไม่พอใช่ไหม